ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR สองร้อย Pro ห้าจี ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ย เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ก่อนจะเล่นเกมอยากจะให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน ตัวชิปที่ได้มาเนี่ยจะเป็นตัว Snapdragon แปดเอส Gen สาม นะครับ test ออกมาแล้วก็เกือบจะทะลุหนึ่งล้านสามแสนเลยนะครับทุกคนถือว่าโอ้โหแบบแรงมากๆ เยอะมากๆครับ นี่ครับ ตัวชิปจะเป็นตัว Snapdragon แปดเอส Gen สาม นะ จี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Adreno เจ็ดร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวความละเอียดของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะสูงกว่าตัว Full เอช ดี Plus นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่คูณสองพันเจ็ดร้อย พิกเซลนะครับทุกคน ถือว่าสเปคการใช้งานให้มาแบบดีมากครับสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้าจี เครื่องนี้ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการเล่นเกม มีให้เราปรับ สอง แบบนะ มีเกมแล้วก็มีสมดุลนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ในเรื่องการใช้งานนะครับ บันทึกหน้าจอถ่ายภาพหน้าจออะไรก็อยู่ตรงนี้ เล่นแอป pop-up ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเข้าเกมมาแล้วรวดเร็วมากๆเลย Snapdragon แปดเอส Gen สาม นะ ตั้งค่ากราฟิกของเขาจะได้แบบไหนบ้าง ถ้าปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลหรือว่าต่ำสุดเลยเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ Extreme Plus เลยนะ ถือว่าโอ้โหเยอะมากครับ สมมติว่าปรับไว้ที่สมดุลอ่าตัว frame rate จะ drop ลงมาที่สูงสุด HD frame rate อยู่ที่สูงสุด HDR HD frame rate อยู่ที่สูงสุด Ultra HD frame rate จะ drop ลงมาที่ Ultra Extreme HDR ไม่ได้นะครับผม แต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมขออนุญาตทุกคนปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่ Extreme Plus ละกันสีสันสดใส สี่เอ็กซ์ แล้วก็ประหยัดพลังงานเนี่ยจะปิดไว้นะเพราะว่าเราทุ่มเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเสียงมี Ultra ให้ใช้งานนะครับ ตัวควบคุมแน่นอนมือถือราคานี้ gyroscope มีมาให้ใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีมากครับ จากที่ได้ลองมา โอเค ขอเล่น map ไม่กว้างมากแล้วกันอ่ะเอา map นี้แล้วกัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกคน อันนี้ผมขออนุญาตออกตัวเลยนะว่าเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้าจี เครื่องนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่ผมยืมแบรนด์มาเนาะแบรนด์ส่งมาให้ได้ลองเล่นลอง test นะครับ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจากใจจริงเลยนะ เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ขายในราคาแบบไม่ถึง สองหมื่น บาทที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือสเปคการใช้งานเนี่ยเขาให้มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ จอเนี่ยโอเคเขาเป็นจอตัวจอโค้งนะ แต่ว่าในเรื่องการแสดงผลสีสันอะไรต่างๆ feeling ในการ touch อะไรต่างๆเนี่ยคือแบบให้มาดีให้มาครบให้มาแน่นนะครับทุกคนในเรื่องตัวจออันนี้ไม่มีอะไรติเลยไซส์อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวชิป Snapdragon แปดเอส Gen สาม ก็คะแนน AnTuTu เกือบจะล้านสามแสนถือว่าแรงถือว่าเยอะมากๆ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ให้มาแบบดีมาก แรม สิบสองกิกความจำ ห้าร้อยสิบสองกิกอันนี้ก็จุๆเลย กล้องกล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับ แน่นอนถ่ายเซลฟี่ได้ดีอยู่แล้ว กล้องหลังเนี่ยก็แบบจัดเต็มครับ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับผม มีโหมดต่างๆให้ใช้งานเยอะมาก มีเลนส์ telephoto ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล เลนส์มุมกว้างความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง เมกะพิกเซล กล้องก็ครบครับ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็น Silicon-Carbon Battery ชาร์จ หนึ่งร้อย วัตต์ อันนี้ก็ครบครับ ก็คือสเปคการใช้งานต่างๆ ตัวจอ ตัวชิป ตัวกล้อง ตัวแบตเตอรี่ ครบหมดเลยนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยลำโพงคือเสียงดีมากครับทุกคน ดังนั้นผมยกให้แบบเป็นมือถือที่ขายในเรทราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทที่ผมเนี่ยชอบมากๆครับ ชอบมากๆ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะให้เครื่องผมมาแบบเฮ้ยให้ยืมมาเล่นให้ยืมมาพี่ต้องอวยเขานะ อันนี้อันนี้บอกตามตรงเลยว่า อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวจริงๆนะครับ อันนี้จากใจเลยจากใจเลย โอเคมาเราอยู่บนเครื่องบินแล้ว แน่นอนครับ ลื่นมาก นี่ลื่นแบบอย่างนี้เลย ปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลนะ แต่ว่าตัวภาพตัวกราฟิกตัวละครเนี่ยก็คือยังแบบเออยังชัดเจนดีนะครับ ดูตาเล็กได้แบบโอ้โห smooth มากครับ ลื่นมากเนี่ย ทุกคนแบบ ดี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 มากบอกเลย ดังนั้นใครที่มีงบประมาณนี้นะ ผมไม่ไม่อยากให้พลาดเลยโอ้ยมีคนลงไหมเลยเนี่ย อ่ะเราเข้าไปตรงนี้ดีกว่า โอ้โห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 อย่านะอย่านะอย่านะอย่ายิงฉันนะฉันยังไปไม่ถึงไหนเลย เข้ามาถึงก็มีลูกซองละ อ่าโอเค พร้อมบวกครับพร้อมบวกพร้อมบวก อยู่ไหนอยู่ไหน เก็บ เอ็ม สิบหก ไว้ก่อนแล้วกัน ครับ ตัว gyro ใช้งานได้ดีมากครับ gyro คือเร็วมาตามมือดีนะครับในเรื่องตัว gyro ทุกคนไม่ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องห่วงนะครับ gyro คือคือดี ได้ระเบิดแล้ว ไหนที่ซื้อของอยู่ไหนอุ้ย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  ยิงกันอยู่แถวไหนวะเนี่ยตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ ไปให้เพื่อนเขายิงกันไปเรา ขอมาเก็บคงเก็บของฟาร์มของกันแล้วกันเพื่อนเราน่าจะจัดจัดไปหมดแล้วมั้ง หุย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  กระสุนอยู่แถวนี้ เสียงคือดีมากนะผมบอกเลยว่าเสียงลำโพงเนี่ยคือแน่นมากแล้วก็ ในเรื่องตัวรายละเอียดตัวเสียงเนี่ยคือมาครบทุกย่านเลยนะครับ มา ขึ้นบ้านดีกว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีที่ให้แอบให้หลอยยิงมั่งไหมเนี่ย โอ้นี่เจอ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 ตัวมีตัวมีตัวครับมีตัว ยังไม่ตายกันอีกเหรอ นึกว่าเพื่อนเราจัดไปแล้ว ภาพสวยกราฟิกสวยนะครับการเล่นคือ ลื่นไหล smooth ดีมากครับทุกคนไม่ต้องกังวลเลย โหแล้วยิงใครอ่ะโอ้โหอย่างรัวจริงบอกเลย ครับตาเล็กเนียน smooth ดีมาก Gyro ใช้งานได้ดีครับ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ kill ไปกับเขาหนึ่งตัวครับผม เป็นยังไงบ้าง feeling ในการเล่นโหลื่นไหล smooth ดีมากครับภาพสวยกราฟิกสวย touch ติดมือดี gyroscope ใช้งานได้ดีนะครับความร้อนควบคุมจัดการได้ดีแล้วก็ตัวลำโพงนะเสียงแน่นดีมากครับทุกคนเสียงแน่นดีมาก ถ้าไม่ได้ใส่หูฟังก็พอแยกออกนะครับว่ามาจากทิศทางไหนเนาะแต่ว่าไม่ได้ดีเท่าใส่หูฟังนะอันนี้ต้องบอกตามตรงเลยเพราะว่าถ้าจะเล่นเกม PUBG Mobile จริงๆเราเราก็ต้อง ต้องใส่หูฟังเล่นเนาะอืม ในส่วนของการเล่นผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากครับปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่ Extreme Plus คือเล่นได้สนุกมากครับลื่นไหล smooth ดีมากความร้อนคุมได้ดี ดังนั้นคลิปนี้ผมขออนุญาตทุกคนตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ scope ใช้งานได้ดี gyro ใช้งานได้ดีครับลื่นไหล smooth ดีครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ